ถึงแล้วจ้าพี่น้อง อีนางกับพ่อใหญ่มาถึงสนามบินแล้วเนาะค่ะเนาะกำลังสิไปจอดรถ ต้องไปตรง พี ที
Vet du hva var det? Beint fram?
อ่ะเฮ้ยเอ่อ litt venstre
Ja, så
Der P T.
Du har nådd målet.
P ti.
P T.
Ja. Der kommer god tur. Hva er det her nå, da? P fire. P ti.
อ่า
Skal kjøre inn her. Skal vi se der. Skal vi se, her er det noe. Ser du noe P ti? Mm?
อืมไม่ så ikke.
Skal vi se, Car, bilutleie, bilpleie, P F, T. Faen skal vi hen nå? Bilpleie.
Du skriver ikke P T.
Kjørte vi for langt, kanskje? Vi skulle opp der, vi skulle på tredje. A, B.
หาหม้องจอดรถ
Så vi tar en til, det vi ser da. A, F.
หาหม้องจอดรถพี่น้องหม้องจอดรถที่ว่าแม่กับน้องสิย่างออกมาจากสนามบินเนาะค่ะเนาะ เอาจอดหม้องใกล้ๆโอ้ยวนจนงงพี่น้อง
Det var noe ladegreier.
อืม
Terminal inne. Se plan seks. Nå tror jeg vi er på plan fire.
Nå vi er fire.
Var det tre vi skulle på?
หึ
Var det tre, eller hva? Ser du noe ladegreier? Nei. Sånn. Ja, se om jeg finner noe som jeg må parkere på, så gir vi faen.
โอ้ย คือมาได้หอบพะรุงพะรังแท้ล่ะพี่น้อง <laughs> ทูสองแจ็คเก็ต แล้วก็จำหม้องจอดรถให้ ได้บัดทีนี้
Så ferd. Fire E.
Fire I.
Ferd fire E.
ไปกำลังสิย่างเข้าไปข้างใน <laughs> ตื่นเต้นแต่ละพี่น้อง
Fire E. Her er vi jo på fire E er jo hele greia.
Fire E, her fire E, og den er fire O F.
Hæ?
Der fire F, her fire I.
Der er E òg.
Ja.
Men vi skulle jo hatt et nummer òg. Fire E.
Skal en heis borti her, tror jeg, da. Det er så sånn. Det var ikke noe plass der det skal gå ut. En heis.
หนาว ตื่นเต้นก็ตอนที่มาอีกแน่ Heisen.
Hva?
Kom her. อ่ะไหน
En trapp, så det må da være en heis opp. Terminal.
Kan du hjelpe en?
Hm?
Det er heisen. Kan du hjelpe en? หนักตัวละพี่น้อง ให้พ่อใหญ่ซอยถืออันหนึ่ง <laughs> โอ้ยพอน่ะเดินทางมาถึงสนามบินแล้วตื่นเต้น
Kan gå opp og så opp disse heisene her.
แด่
Hæ? Nei.
หามองกดลิฟต์บ่พ้อมองกดลิฟต์มันอยู่ตรงนี้ ลิฟต์อยู่ตรงพุ่น โอ้ยอยากเข้าห้องน้ำแฮ่ Kanskje. เขาว่า etasjen vi må gå på. ฮะ
Hei. Det er terminal.
อ่าเจ็บขี้
Mm?
<laughs> I mean toilet.
Jeg òg. Du holder på nå. Tar du opp?
ฮะ
Tar du opp? Terminal.
คิดว่าสนามบินน่ะไอ้เครื่องบินน่ะจะมาฮอดแล้วล่ะ แต่ก็
Se om jeg kan finne igjen her.
ย่างมาเข้าห้องน้ำก่อนพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นเข้าห้องน้ำ ยังบ่รู้ว่าตอนนี้ลงออกจากเครื่องบินหรือยังเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคิดว่าเครื่องบินน่ะมาฮอดแล้ว เครื่องบินลงจอดแล้ว แต่ก็บ่รู้ว่า อ่า เขาผ่านตมหรือยังอิอิหยังหรือยังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขายังบ่ทันได้เปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลย อีนางกับพ่อใหญ่ก็ยืนรออยู่ตรงฝั่งทางออกนั่นล่ะค่ะ แต่ก็บ่มั่นใจนะว่าจะออกฝั่งตรงตรงไอ้ตรงนี้บ่น่ะนะพี่น้อง แต่ก็บ่บ่เป็นหยังค่ะบ่ค่อยห่วงส่ำใดเพราะว่าฝากพี่คนไทยเลามา เราเดินอ่าฝากแม่กับน้องเดินทางมากับอ่าพี่คนไทยที่เขาจะเดินทางกลับมาประเทศนอร์เวย์พอดีขึ้นอ่าเครื่องบินลำเดียวกันเนาะค่ะเนาะก็ฝากเพิ่นมาน่ะนะก็ตอนนี้ก็คงบ่ต้องห่วงอิหยังแล้วแหละห่วงแค่ตอนผ่านตมแค่นั้นพี่น้อง เดี๋ยวมารอเบิ่งกันว่าอ่าจะผ่านตมสิเป็นแนวใด <laughs> ยืนรออยู่ตรงหน้าประตูทางออก หน้าประตูทางออกอย่างใจจดใจจ่อพี่น้องค่ะ คิดอยู่เดะว่าตอนที่เขาแม่กับน้องย่างออกมานี่สิจำแม่กับน้องเจ้าของได้บ่ <laughs> โอ้ย ฝากซื้อเหล้าออกมานำ บ่รู้ว่าสิได้หรือเปล่าพี่น้องต้องรอเบิ่ง คนเยอะมาก ใกล้สิย่างออกมาแล้วล่ะ เพราะเขาก็ยังบ่เห็นเปิดสัญญาณเลยน้อง รอแต่เบิ่งค่ะยืนอยู่ตรงประตูนี่ล่ะ นานชิบหายเลยพี่น้องยังบ่โผล่กันออกมาอยู่ห้าโมงกว่าแล้ว <laughs> เขามาถึงรับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ ซื้อเหล้าซื้อหยังเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังสิย่างออกมามั้งแต่ก็ยังบ่ออกมาจักเทื่อ ดีค่ะ อยู่ไสคือยังบ่ออกมากัน <laughs> มาแล้วมาแล้วพี่น้อง <laughs> ไปทางไหน เมื่อยบ่
เมื่อย
มาทางพี่
ของแม่แล้ว
ถึงแล้วจ้า ตอนนี้อยู่บนรถกันแล้ว มา
ใครอ่ะ
<laughs> วิดีโอ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใส่ฟิลเตอร์ห้ามถ่าย
<laughs> ไม่ใส่ฟิลเตอร์ห้ามถ่ายมาสั่นพี่น้องมึงเถอะแม่อีนางกับน้องอีนางมาฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ต้องใส่ฟิลเตอร์ถึงจะถ่ายได้
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับอ่ากลับแคมปิ้งก็เดี๋ยวไปแวะเติมแบตรถกันก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตซื้ออัน ซื้อมันฝรั่งเพราะว่าจะย่างหมูกินกันมื้อนี้เนาะค่ะเนาะถามความรู้สึกเดินทางเป็นยังไง
เมื่อย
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 คุณนาย
โอ้ยล้าขามากเลยอ่ะ
หนาเมื่อยแอแล่
เมื่อย
หนาเมื่อยแอแล่บอก
กดดูป้ายแล้วดูรู้แล้วดูอีก
เออดูตรงจอเมื่อไหร่จะให้รัดเข็มขัดจะ
เครื่องบินเครื่องบินของสายการบินของนอร์เซเห็นว่ามันแคบว่าซั่นมันแคบ
landing สักที
ของไอของไทยเอเชียน่ะ ของไอหยังเกาะ
เอ่อสีแดงใช่ไหม
คันสีม่วงอ่ะ
คันสีม่วงเอ่อ
อันนั้นน่ะลำใหญ่อยู่ที่นั่งกว้างอยู่เออการบินไทย
การบินไทย
แต่ว่าการบินไทยมันบินตรงมันจะเปิดเดือนพูนกรกฎาคมนะบินตรง
ปีนี้เหรอ
อืม ปีนี้บินตรง เพราะว่าตอนนี้มันตอนนี้มันก็บินอยู่นั่นแหละ แต่ว่ามันบินอ้อม บินเอ้ยไม่ใช่ มันต้องไปต่อเครื่อง
อ๋อ
อืม ต่อเครื่องใช้เวลานานกว่านี้อีก
Faen, jeg lurer på hvor langt det er borti den der laderen.
พ่อใหญ่กำลังหามองเติมแบตรถค่ะ ต้องเติมแบตรถก่อนถึงเดี๋ยวขับบ่ถึงกูนเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้ก็ไปนอนไปนอนกูนไปนอนแคมปิ้งกันก่อนคืนนึงแล้วก็มื้ออื่นก็เดินทางกลับบ้านเนาะค่ะ เดินทางอีกประมาณโอ้ยแปดถึงเก้าชั่วโมง
เออ
แปดถึงเก้าชั่วโมงถึงบ้าน
เดี๋ยวนะจากแคมป์ไปบ้านน่ะนะ
เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ ไอ้สี่ถึงห้าชั่วโมง
อ๋อ
จากแคมป์ไปบ้านหมายถึงจากที่นี่
ใจ แปดชั่วโมงปาด
อืม เป็นเตี้ยอะไรทีนี้